สินมหาราชรวบรวมหัวเมืองน้อยใหญ่ไปตั้งที่กรุงธนบุรี บรรพบุรุษเราเสียชีวิตแล้ว เสียชีวิตเล่าเยอะมาก กว่าจะมีห้องแอร์เย็นๆแบบนี้อยู่ กว่าจะมีแผ่นดินที่เราทำมาค้าขายให้ลูกหลานเราได้เรียนหนังสือนี่ ทั้งพระมหากษัตริย์ไทยและ ต้นตระกูลบรรพบุรุษเราทั้งนั้นเนี่ยที่วิ่งตามพระมหากษัตริย์ มันถึงมีสามสีในธงชาติไทยนี่ ที่เราถืออยู่นี่แหละ ปู่ย่าตายายเราเลือกสามสีนี้บรรจุไว้ในธงชาติไทย ชาติก็หมายถึงขอบเขตขันธสีมา ที่บรรพบุรุษเราหาไว้ ยุคนี้ทหารแม่ทัพกุ้งก็ทำหน้าที่ รักษา เส้นเขตแดนไว้ ด้วยชีวิตด้วยเลือดมันถึงเป็นสีแดงนี่แหละ นะครับ แล้วรุ่นพวกเราก็จะไม่ยอมให้ใคร มาแย่งเอาไปเด็ดขาดเพราะเรายอมมาเยอะแล้วหลายยุคหลายสมัย เหลือเท่านี้แหละแผ่นดินเรา ถ้าพวกเราไม่สามัคคีกัน มันก็จะหายไปเรื่อยๆ ผมไปคุยกับน้องๆทหารก็พูดอย่างนี้เหมือนกัน พวกเขาถึงไม่ยอมพวกเขาถึง ต่อสู้กับข้าศึกด้วยความกล้าหาญ เพราะเขาอยากได้แผ่นดินคืนให้กับ ลูกหลานพวกเขา นี่คือ สีแดง สีเลือดของบรรพบุรุษ และวีรชนในห้วง 25 วันที่ผ่านมานี่ เติมเข้าไปในนั้น ชื่อของพวกเขาทั้ง42ท่านอยู่ที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติ เป็นเกียรติยศและศักดิ์ศรีของพวกเขา รวมถึงผู้หมวดบุ๊กขาขาดที่นั่งรับรางวัลข้างๆแม่ทัพกุ้ง นี่แหละคือ สีแดงที่พวกเราได้ร่วมกันทำสีขาว คนเราถ้าเดินทางชีวิตเนี่ยใช้ชีวิตประจำวัน ทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าไม่มีหลักศาสนาควบคู่ไปกับงานที่ทำ มันก็ไม่ต่างกับสัตว์เดรัจฉานที่ ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี มีแต่จะเอามีแต่จะเปรียบคนอื่น เงินมีแล้วก็จะเอาอีกทั้งโกงกินทั้งเอาเปรียบคนอื่นทั้ง แกล้งคนอื่นสารพัด นั่นคือคนที่ไม่มีหลักศาสนา บรรพบุรุษเราถึงบรรจุ สีขาวคือสีของศาสนา ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีหมด ก็เลยมีสองแถบเนี่ย มันทำให้คนเนี่ยเป็นมนุษย์ เป็นคนที่มีคุณธรรม ทำให้ประเทศชาติ เกิดความรักความสามัคคีเกิดความ เคารพในบรรพบุรุษเคารพในพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ย นี่แหละคือบรรพบุรุษเราสอนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แม่ทัพกุ้งไปที่ไหนสอนลูกหลานก็บอกงี้แหละลูกต้อง เรียนหนังสือเก่งอะลุงแม่ทัพยอมรับโรงเรียนพวกเธอนี่เก่ง ยอมรับ แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเธอ จะต้องยึดถือก็คือคุณธรรมและจริยธรรม ความคิดอ่านที่ดีในจิตใจคือคุณธรรม พฤติกรรมที่แสดงออกคือจริยธรรม สันดานที่แสดงออกคือจริยธรรม ทำในสิ่งที่ดีคิดดีแล้วต้องทำดีเพื่อตนเองที่จะเจริญก้าวหน้าและเพื่อประเทศชาติ ให้เกิดความรักความสามัคคีในชุมชน นี่แหละมันจะทำให้พวกเราเป็น คนที่สมบูรณ์ ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ใครๆก็อยาก คบค้าสมาคมด้วยเพราะ เขาไม่ต้องระวังตัว เป็นคนที่จริงใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ก็หลักศาสนานี่แหละ แถบสีน้ำเงินใหญ่ที่สุดในธงชาติ มีสถาบันเดียวคือสถาบันพระมหากษัตริย์ รำลึกถึง ทุกรัชกาลทุกยุคทุกสมัย ที่สร้างบ้านแปลงเมืองให้พวกเราอยู่ ปู่ย่าตายายเราเห็น ท่านนายกก็เห็นรัชกาล ที่9ได้ทรงงานท่านเหนื่อยเหลือเกินถือแต่กล้องถือแผนที่เดินหาแหล่งน้ำพระนเรศวรก็ ถือดาบถือหอกขี่ช้าง ไปสู้ไปประกาศศักดากับทหารหงสา มาตีกรุงศรีอยุธยาเราแต่กูถึงเวลากูต้องเอาคืน เอาแผ่นดินกูคืน ทำมาทุกยุคทุกสมัย รัชกาลที่ 5 ก็ไปเอาน้ำประปา รถไฟ การโทรคมนาคม ทหารบกทหารเรือทหารอากาศส่งลูกท่านไปเรียนเพื่อมาพัฒนากองทัพ เราถึงมีกองทัพอากาศ มีเครื่องบิน F-16 กริพเพนถึงทุกวันนี้เพื่อประกาศศักดา ก็นี่คือมีเรือรบที่ทันสมัย ก็นี่ไงสถาบันพระมหากษัตริย์ท่านหามาทั้งสิ้น ปัจจุบันท่านก็รักษาสืบสานรักษาต่อยอดในหลวงเราองค์ปัจจุบัน ท่านหาขาเทียมที่ดีที่สุดในโลกให้หมวดบุ๊กที่นั่งอยู่ข้างแม่ทัพกุ้ง ปัจจุบันน้องกำลังฝึกวิ่งอยู่ วิ่งได้แล้ว แล้วเขาก็จะไปรบใหม่ถ้ามีโอกาส ไม่ยอมปลดพิการ น้องเขาขอไม่ปลดครับ ผมขอไปรบใส่ขาเทียมอย่างนี้แหละ แล้วพวกเราล่ะ ทำความดีเพื่อแผ่นดินอะไรบ้าง ในส่วนที่พวกเราสามารถทำได้ ขอบคุณเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์เราที่สนับสนุนน้องๆทหาร